ทำไมถึงไม่ใช้หลังคาแผ่นเรียบนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง ก็มีเพื่อนๆพี่ๆถามกันเข้ามานะ เฟสแรกอะผมใช้หลังคาแผ่นเรียบ แล้วก็ตั้งแต่เฟส2เนี่ยผมใช้หลังคาแบบลอน แต่ว่าเป็นคอนกรีตเหมือนกันนะ หลังคาคอนกรีตแต่ว่าแบบลอนกับแบบเรียบ สาเหตุที่ผมใช้แบบลอนนะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ ราคามันถูกกว่าครับ ราคาแผ่นเรียบเนี่ยมันแพงกว่า ถามว่าแผ่นเรียบเนี่ยสวยกว่าจริงครับ แผ่นเรียบเนี่ยสวยนะครับ แบบทำให้บ้านหรูเลยผมก็ชอบนะครับ แต่พอมาคิดคำนวณดีๆแล้วเนี่ย หลังหนึ่งเนี่ยมันจะต่างนะ ส่วนต่างอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ หลังคาแผ่นเรียบกับแผ่นลอนแบบนี้นะ หลังคาคอนกรีตเหมือนกันนะครับ ก็ผมคิดไว้แล้วว่าจำนวนส่วนต่างตรงเนี้ย 3-4 หมื่นเนี้ยผมเอาไปเสริมจุดอื่นดีกว่านะครับ เช่นเอาไปแถมแอร์ เอาไปปูกระเบื้องโรงรถ เอาไปเติมนู่นนี่นั่นให้มันดูดีขึ้นดีกว่านะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆมองกันยังไงนะครับ อยากสร้างแบบไหนใช้แผ่นเรียบแผ่นลอน ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ส่วนเรื่องอายุการใช้งานนะครับ ผมคิดว่าพอกันนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันนะ อย่างผมมาใช้ตาเพชรนะครับ ใช้ตาเพชร ถ้าเป็นตาเพชร SCG อะไรก็แตกต่างกัน ราคาก็แตกต่างกันนะครับ ราคาอันไหนแพงกว่า อันนั้นก็อาจจะอยู่ได้นานกว่า สีทนกว่า แต่ไม่ใช่ว่าตาเพชรจะไม่ดีนะครับ ผมคิดว่าต่ำๆก็มี 10 ปีบวกอะถ้าเรื่องพวกสีพวกอะไรพวกนี้ แล้วก็พวกเรื่องแตกง่ายนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีคุณภาพต่างกันนิดหน่อย ก็ลองเลือกหาเลือกใช้กันดูนะครับ แต่ผมคิดว่าตาเพชรเนี่ยก็โอเค ราคาก็สมเหตุสมผล ใครอยากใช้ SCG ก็ได้ ใครอยากใช้แบบแผ่นเรียบก็ได้ อยากให้บ้านหรูดูดีมีระดับก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แต่ในมุมผมก็ประมาณนั้น เอาเงินส่วนต่างเนี่ยไปเติมอย่างอื่นให้ลูกค้าที่เขามองเห็นดีกว่า เช่นแถมแอร์ แถมปูกระเบื้อง แถมนู่นแถมนี่แถมนั่นโห 40,000 3-4 หมื่นเนี่ยของแถมได้เยอะเลยนะครับ โอเค ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขาย ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ ไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์ เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม สอนแบบปูพื้นฐานให้นะ สอนเบื้องต้นให้ชี้แนวทางให้นะครับ กู้เงินธนาคารยังไง ไม่มีทุนทำยังไงนะครับโครงการ 35 70 ยังไงเดี๋ยวผมชี้แนวทางให้ ถ้าคนมีทุนไม่มีทุน มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงเดี๋ยวชี้แนวทางให้ว่าควรไปทางไหนต่อเหมาะสมกับเราหรือเปล่า แล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้เพราะเป็นการไลฟ์สดนะครับ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มทุกวันอาทิตย์นะ ใครสนใจเรียนเนี่ยทักไลน์แอดมาได้เลยครับ ชื่อไลน์ @twh99 นะครับ แอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ